สวัสดีค่ะ Dalik Channel วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรกันนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ไปดูเลยค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ Dalik Channel วันนี้พามาดูทำพายเนื้อกันนะคะ ก็ มีทำไส้ก็คือเป็นเนื้อนะคะ แล้วก็หัวหอมใหญ่เจียวใส่ไป แล้วก็ปรุงรสนะคะ แล้วก็ เอามา ใส่กับถาดที่เราจะไปอบนะคะ อ้าวตามไปดูเลย เข้าอบก่อนนะคะ ก็เปิดตู้อบนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ใส่เข้าไปในตู้อบนะคะ warm ก่อน warm ไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มาเปิด
30 minutes.
30 นาทีมาเปิดดูนะคะ 30 นาทีผ่านไปเราก็มาเปิดดูนะคะ แทนแทน สุกแล้ว สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ ก็พายเนื้อ ก็เรียบร้อยนะคะ น่ากินไหมคะ ค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็พอเย็นแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราจะกินเราก็มาเวฟกินเลยค่ะ
Aussie.
ออสเตรเลียพาย bye bye Dalik Channel ขอเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดให้กำลังใจกันนะคะ บ๊ายบาย